สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับช่องบีรัชตะ Channel นะครับ นะครับ มากินหอยกันครับ นี่เลยมาเป็นหม้อเลยครับ หอยสารพัดหอยนะครับ อันนี้ อ่าเขาเรียกว่าหอยกระพงนะครับ แต่ผมก็ชอบเรียกเป็นหอยแมงภู่อุ้ยหอยกระเด็น <laughs> หอยหอยแมงภู่แดงนะครับ เขาเอิ้นว่าหอยกระพง แล้วก็อันนี้ก็ ตัวนี้มันคล้ายๆหอยแครงนะครับ ตัวตัวเล็ก หอยแครง แล้วก็หอย ตลับ หอยตลับ สารพัดหอยนะครับนี่กินเป็นหม้อเลยครับมามากินด้วยกันครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับสีแดง เนื้อเนื้อหอยก็จะประมาณนี้ครับ เนื้อหอย เอามากินด้วยกันครับ